หมกปลาให้
สุขอย่าไปเล่าให้ใครฟังเศร้า
ลูกน้องกินอ่าว่าจะหมกใบตองเพราะว่าไปร้านค้า
อย่าไปพูดให้ใครได้ยิน
ได้ปลาตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวนะฮะ
คนเข้าใจเราอาจมีไม่กี่คนในแผ่น
ว่าจะหมกใบตองกิน ฝนก็ตกด้วยตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะสุกไหมเดี๋ยวไปลุ้นกัน
ดิน บางรอยยิ้มเขาเพียงยินดีที่เราพัง สุขอย่าไปเล่า เศร้าอย่าไปพูดเลย
เครื่องปรุงก็ ใส่เท่าที่มีนะครับก็เกลือนะครับใส่ลงไป ผงปรุงรสนะครับ น้ำปลานิดนึง
ไม่ใช่ทุกครั้งเปิดใจทุกเรื่องไม่
เพิ่มความหอม ปลาร้าใส่ไหม
ได้
เอาสักหน่อยพี่
เอาใส่หน่อยนึงเอาเพื่อเพิ่มความหอม
บางคนถามแค่อยากรู้เรื่องในใจ
อ่ะ
แต่ไม่ได้ฟัง
ก็ สุดท้ายก็ผักใส่ไปเลยนะครับ
เพื่อจะปลอบเราเลย
ร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะใส่
คนบางคนยิ่งพูดยิ่งทำร้าย
ใบตอง หมกกันเลย ใบตองหมดนะครับก็นี่แสวงเลย สุกก็กินนะ มันเป็นเมนูที่วัดใจอ่ะ ถ้าไม่สุกจ่าก็ขอโทษแล้วกัน
ครับครับ
ในกระเป๋ามีปลากระป๋องอยู่ โอ้
มีไหม
ก็ละ
ไม่ได้ทำอะไร ไม่มีใช่ไหม ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใส่หมด ข้าวด้วยครับเจ้าที่เจ้าทางดูแลรักษาลูกน้องแล้วก็ตัวข้าพเจ้าด้วยนะครับ กินเลย เอ้ยฝนตกแล้วรีบกิน อร่อยป่ะไม่รู้ อืม หอมอ่ะ